ทุกคนวันนี้ก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะคะเพิ่งจะทานอาหารเช้าเสร็จเมื่อวันก่อนนะคะ ได้ลงคลิปไว้เรื่องของการทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ ซึ่งเราใช้รูปแบบของแบบปัจจุบันก็คือ faccio colazione ก็คือทานอาหารเช้าเนาะแต่ถ้าหากว่าตอนนี้เราทานเสร็จแล้วรู้หรือไม่ว่าเราจะต้องใช้ฟอร์ม อดีตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เราใช้คำว่า faccio colazione ก็จะกลายเป็น ho fatto colazione นั่นเองนะคะ ใช้กริยา avere เข้ามาช่วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นรูปของอดีตกับกริยา fare นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่ามีใครถามเราว่า Hai fatto colazione แฮ่ก็คือหมายความว่าคุณทานข้าวเช้าหรือยังนะคะ เราก็จะตอบว่า Sì, ho fatto colazione โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ Ho fatto colazione ก็คือฉันทานแล้วนั่นเองค่ะ เป็นรูปอดีตนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะคลิปหน้า